สวัสดีค่ะ ตอนนี้แองจี้ก็อีก สอง วันนะคะ จะไปสัมภาษณ์สอบ Citizen แล้วเนาะ วันนี้แองจี้ก็เลยจะมาดูเอกสารนะคะ จะมาแชร์เนาะว่าเอกสารที่แองจี้เตรียมวันนี้คือมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แองจี้เพิ่งไปปริ้นเอกสารนะคะ จริงๆมันตัวที่เขาบอกว่าต้องเอาอะไรไปบ้างอะมันมีอยู่ในจดหมายนัดของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือจดหมายนัดอันนี้นะคะ เราต้องเอาไปด้วยนะ จดหมายนัดนะคะ แล้วก็กรีนการ์ดกรีนการ์ดของเราเราก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ ตัวจริงนะ อืมแล้วก็จะมีพวกพาสปอร์ตอะไรต่างๆของเราตัวจริงนะคะแองจี้ก็เตรียมต้องเตรียมพาสปอร์ตไปนะแองจี้ก็มีเจ้าพาสปอร์ตไปด้วยนะคะ ของจอนนี่ด้วยนะ เป็นเอ่อเหมือน ไอ ดี ยืนยันตัวตนนะคะของจอนนี่นะคะ เพราะว่าตอนที่ยื่นฟอร์มไปนะแองจี้ยื่นออนไลน์ใช่ไหมคือมันเป็นแบบ Copy อยู่แล้วไงเราก็ต้องเอาตัวจริงไปนะคะ ถ้ายื่นขอ Citizen เนี่ยคือในเคสจากการแต่งงานของแองจี้ยื่นขอจากการแต่งงานใช่ไหมต้องเอาใบทะเบียนสมรสนะคะ ตัวจริงไปด้วยเนาะอันที่ส่งไปที่มันเป็น Copy นะคะ ที่เราส่งไปนะ ในวันสัมภาษณ์ให้เอาตัวจริงไปด้วยนะคะ คือเขามีบอกไว้ในในจดหมายนัดอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือแองจี้ก็ไปปริ้นเพื่อแบบเออเพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นใจก็คือเป็นเอกสารที่เราส่งไปตอนแรกนั่นแหละ คือแองจี้ยื่นออนไลน์เขาก็ให้อัปโหลดไฟล์เอกสารไฟล์ที่เป็นหลักฐานต่างๆนะคะ อัปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์ ในวันสัมภาษณ์แองจี้ก็จะปริ้นออกไปด้วย จะปริ้นออกไปด้วยเพื่อเออเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้ปริ้นออกแต่แองจี้ก็จะปริ้นไปนะคะ ก็จะมีเอกสาร tax นะคะ ย้อนหลัง สาม ปีสำหรับคนที่ยื่นขอในกรณีจากการแต่งงานนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยื่นเองก็ย้อนหลัง ห้า ปีเนาะของแองจี้ก็ สาม ปีนะคะ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับเอ่อยืนยันความสัมพันธ์นะคะ เพราะแองจี้อยากอย่างที่บอกคือแองจี้ยื่นจากการแต่งงานใช่ไหมก็จะมีรูปต่างๆที่เออถ่ายด้วยกันโพสใน Facebook อะไรแบบนี้ก็ screenshot แล้วก็ทำไหมจี้ทำหน้าละสี่รูปนะคะ ก็ทำไปสี่หน้า อืม ก็ปริ้นออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น copy <coughs> copy ใบเกิดของน้องไฮดี้ อันนี้ก็เป็น copy ทะเบียนสมรสนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปเพิ่มเติมนะของแองจี้ทำออกมาแยกกัน แยกเป็นแต่ละปี เอ่อสามปีย้อนหลังใช่ไหม ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ใส่ไปนิดหน่อย สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แองจี้ก็ใส่เข้าไปแยกกันแบบนี้นะคะ ใส่แองจี้ปกติถ้ามันใหญ่ใช่ไหมแองจี้ก็ใส่รูปสองรูปแล้วก็อธิบายว่าอันเนี้ยอะไร คือเอาไปเป็นเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญแล้วก็ใส่เดือนใส่ปีเข้าไปนะคะ ที่มันเห็นชัดเจนนะว่าเออเราอันนี้ไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยอืมของปี สองพันสิบสอง ที่กลับไทยนะคะแองจี้ก็ใส่รูปเข้าไปว่าเออไปไหนบ้างยังไง รูปตอน แต่งงานนะคะ ก็คือไม่เชิงแต่งงานหรอกเรียกว่าอะไรคือฉลองกันกับที่บ้านนะคะ หลังจากไปจดทะเบียนมาเนาะแต่ส่วนอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นเอกสารฟอร์ม เอ็น สี่ร้อย ที่ Angie กรอกออนไลน์ไปนะคะ เขาจะมีให้รีวิวใช่ไหม เราก็ save ออกมา ชอบอ่านในคอมพิวเตอร์ก็อ่านนะคะ คือแองจี้ปริ้นออกมาเพื่ออ่าน เพื่อให้แน่ใจว่าเออเราเราตอบอะไรไปบ้าง ก็คือง่ายๆว่าย้อนดูสิ่งที่ตัวเองกรอกไปนั่นแหละให้เราจำได้ เพราะว่าเขาจะถามคำถามในฟอร์มที่เรากรอกไปด้วยนะคะ แล้วก็คำถาม Civic Test ร้อยข้อร้อยข้อเขาจะถามเรา เราต้องผ่านหกข้อ เขาจะถามเราสมมติเราไม่ผ่านใช่ไหม ถ้าเราผ่านหกคำถามแรกก็คือผ่านเลย แต่ถ้ามันมีบางข้อที่เราตอบไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะถามเราคือเรามีสิทธิ์ตอบคำถามสิบข้อนะคะ ในสิบข้อนั้นนะเราต้องผ่านหกข้อ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเอกสารที่แองจี้เตรียมไปนะคะ ตัวจริงก็จะมีพาสปอร์ต พาสปอร์ตทั้งของแองจี้แล้วก็จอนนี่นะคะ แล้วก็เอ่อของแองจี้มีลูกใช่ไหมแองจี้ก็จะเอาใบเกิดของน้องไฮดี้ไปด้วยนะคะสำหรับเคสการแต่งงานก็จะมีใบทะเบียนสมรสตัวจริงก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ช่วงนี้แองจี้ยุ่งมากเลยเรื่องบ้านนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาอ่านข้อที่ร้อยข้อเท่าไหร่แองจี้มีเวลาแค่ประมาณสอง สองอาทิตย์เอง หวังว่าจะผ่านจะพยายามให้ผ่านนะคะ ยังไงเดี๋ยวแองจี้จะมาอัปเดตแน่นอนเนาะวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย